ทริปนี้เราจะไปที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ ขึ้นมาอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว เพสซี่เอาบรรยากาศมาฝากตั้งแต่ต้นทริปจนจบทริป ไปด้วยกันเลยค่ะ เรือเนี่ยก็ใกล้จะเทียบท่าที่เกาะช้างแล้ว บรรยากาศก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นที่สำหรับจอดรถ คนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมาชมวิวกันที่ชั้นสอง แต่ถ้าเกิดใครอยากจะชมอยู่ที่ชั้นหนึ่งก็ตามสบายเลยนะคะว่าแล้วก็เดินไปที่รถของเรากันดีกว่าจริงๆเกาะช้างนี่ก็เป็นครั้งแรกของเพสซี่ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของพี่แม็กนะคะ เพราะว่าพี่แม็กเคยมาแล้ว นี่ มาถึงแล้ว เขาบอกว่าเกาะช้าง พอเรือมาจอดมันจะมีฝั่งขวากับฝั่งซ้าย เอ แล้วเพสซี่จะเลี้ยวฝั่งไหนดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝั่งขวากัน ไปชมวิวกันค่ะว่าเกาะช้างเลี้ยวขวา บรรยากาศจะเป็นไง ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยบรรยากาศก็เป็นการขับขึ้นเขา มองอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันมีความเนินอยู่นะ มันมีความชัน แล้วมันก็กำลังจะชันเพิ่มขึ้น ทริปนี้เนี่ย ถ้าทุกคนจะสังเกตว่าเพซซี่จะถ่ายค่อนข้างจะนาน เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่าการเดินทางมาที่เกาะช้างเนี่ย ถนนเขาเป็นยังไง แล้วก็ หาดแรกที่เราจะไปเจอเนี่ยน่าจะเป็นหาดทรายขาว ตรงเนี้ยเนินเนี้ยก็จะต้องระวังเพราะว่ามันจะมีความหักศอกนิดหน่อย ข้างหน้าเนี่ยถ้าเขาขับช้า เราก็ต้องเว้นระยะห่างให้ไม่กระชั้นชิดมากนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความช้าของคันข้างหน้าเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการชะลอตัว แล้วก็ทำให้รถที่อยู่ข้างหลังเนี่ยขับยากขึ้นก็ได้นะ แล้วก็เว้นระยะห่างไว้ เกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้เอารถอยู่ละกันเนาะเนี่ยค่ะ ความโค้งความชันเนี่ยมันจะมีอยู่เรื่อยๆในระหว่างทางเห็นไหม ถ้าคันข้างหน้าเนี่ยเขาขับชะลอตัว เราขับมาอย่างแบบความเร็วเยอะ เราก็ต้องเว้นระยะ คือจริงๆนะ บางคันเขาก็ระวังไง ใช่ไหม แบบค่อยๆไปจริงบางทีเราเจอรถที่เขาไม่ได้ขับเร็วมากก็ ก็โอเคอะ ทำให้เราค่อยๆไปเหมือนกัน นี่เริ่มเข้ามาสู่หาดแรกแล้วนะคะ บรรยากาศสำหรับใครที่อยากมาหาดทรายขาวนะ ซ้ายขวาเนี่ยคุณจะเจอความคลึกครื้น ก็จะมีร้านค้าต่างๆเนี่ยอยู่เยอะ เท่าที่เพซซี่ดูอะ คือจะมีความคึกคักอะ ว่างั้นเถอะ หาดนี้ก็จะเป็นหาดที่มีความยาวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาแวะกันตอนจะกลับ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงกันแล้ว เติมพลังนะคะ แวะมากินร้านนี้ ก็สบายๆค่ะ เรากินได้หลายแบบ นี่ก็คือกะเพรารวม ไข่ดาวสุก แล้วก็กินคู่กับต้มแซ่บกระดูกหมู ส่วนพี่แม่ก็หมูทอดกระเทียม ไข่เจียว อืม กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ ตั้งแต่เช้ามานี่ค่ะ ก็เพิ่งจะตกถึงท้องมื้อแรก เพราะว่า ตั้งหน้าตั้งตาขับมารอเรือ แล้วก็พยายามที่จะ บริหารเวลาเนาะ เพราะเขาบอกว่าไอ้ตรงท่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยมันก็ต้องต่อคิวกันเหมือนกัน ถ้าเกิดแบบเป็นช่วง long weekend หรือว่าคนไปเที่ยวเยอะๆเนี่ย ก็ต้องต่อคิว มาถึงแล้วที่พักให้ดูบรรยากาศแบบกรุบกริบกันก่อน นี่คืออ่าวพร้าว ที่เลือกที่จะมาพักที่นี่นะคะ พี่แม็กก็มาจับจอง เก้าอี้เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่คือ ความ น่ารักของเขา คือเขาไม่ได้สนโลกอะไรเลย เพราะว่าเขาต้องการนอนแล้วก็พักผ่อน เราเข้าใจนะว่ามันคงจะสบายมาก เพราะว่า ลมมันก็พัด แล้วก็ ทรายมันก็เย็น ส่วน คนเขาก็ นั่งของเขาไปสิคะ หมาก็นอนของเขาไปค่ะ เป็นไงล่ะวิว ชอบไหมชอบไหมแบบนี้ รู้สึกว่าน้ำมันลด ช่วงที่เรามาถึง น่าจะบ่ายโมงกว่าๆนะคะ คือถ้าแบบว่าไม่ได้คิดที่จะไปไหนต่อนะ นั่งยาวๆได้เลย เพราะว่า มันแดดแบบอ่อนๆ มีลมมาปะทะหน้า แล้วก็ดูแบบบรรยากาศผู้คน ถ้าใครแบบต้องการแบบพักผ่อน slow life นะคะ คือดิฉันเข้าห้องยังไม่ได้ค่ะ ก็มา รอค่ะ อันนี้พี่แม่ก็แบบมาถ่ายโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ บรรยากาศโดยรวมของร้านคาเฟ่ ก็ เป็นประมาณนี้ ระหว่างนี้ก็ของีบไปซะหน่อยนะคะ ตื่นมาแต่เช้าเลยอ่ะ เพชซี่ออกมาจากพัทยานะ ประมาณหก ประมาณตีห้าครึ่งอ่ะ ก็มีคนของโรงแรมโทรมาบอกว่า ห้องได้แล้วนะคะ อ่า เราก็จะไปรับกุญแจกันค่ะ ก็เข้าใจเขานะคะ ช่วงนี้ก็มีแขกเริ่มทยอยมาเที่ยวกันละ
ได้ค่ะงั้นจะคีย์การ์ดห้องนะคะตึกสี่นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
ที่นี่ก็จะเป็นแนวแบบมีต้นไม้ธรรมชาติ อ่า ก็เข้าใจพนักงานนะคะ เพราะเขาก็มีแขกเข้ามาเช็คอินอยู่เรื่อยๆเลย ส่วนเราก็เตรียมตัวไปห้องของเรากันดีกว่า คือของอะเพชซี่ฝากไว้ก่อน เพราะว่ายังเอาเข้าห้องไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้กุญแจ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้กุญแจคีย์การ์ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนพนักงานก็น่ารักมากเลยค่ะ จะช่วยเอากระเป๋าไปส่งให้ พี่แม็กบอกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราถือไปเอง มาจ้ะ ไปดูห้องกันแล้วก็เดินไป จริงเพซซี่ก็น่าจะช่วยพี่แม็กซ์ใช่ไหม แต่ว่าพี่แม็กซ์เอาไปถือหมดเลย งั้นเราจะช่วยเปิดประตูห้องให้ละกัน ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามือนึงก็ถือกล้อง อีกมือนึงก็ถือคีย์การ์ด เต้นเต้นเต้น เขาได้ยัง อ้าวยัง เอาใหม่ ต้องได้สิ เพียง เพียง โอเค มาค่ะ เข้าไปในห้องด้วยกัน บรรยากาศจะเป็นแบบไหนหนอ อืม มีหงส์ด้วย หงส์คู่จ้า อ่า อุ้ย ก็ ดีนะ มีระเบียงข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูนะคะ เราจะค่อยๆดูกันว่ามันเป็นแบบไหน เออโอเค อ่าพี่แม็กให้พักผ่อนนะ ให้พี่แม็กพัก ขับรถมาเหนื่อยแล้ว ก็ต้องเหนื่อยแหละ เพราะว่า พี่แม็กขับเนาะ ส่วนเพซซี่ก็นั่งให้กำลังใจ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมของห้องนะจ๊ะ เพซซี่มีเรื่องจะเมาให้ฟัง คือ จากนี้ไปนะคะ ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นคลิปแล้ว เพราะว่า มันเกิด เรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็คือ Memory Card มันเจ๊งค่ะ คลิปวิดีโอทั้งหมดทั้งทริปเลยจากนี้ เป็นต้นไปคือหายหมด ดังนั้นแล้ว เพซซี่ก็จะมี คลิปที่มีอยู่เนี่ย ไม่ตัดเลย ถ่ายแบบ ให้เห็นทุกช็อตเลย ตั้งใจเก็บเอาไว้ ดูเองด้วย แล้วก็ใครที่แบบอยากจะเข้ามาดูแบบเกาะช้างอย่างเงี้ยค่ะ ในสไตล์ของเพซซี่นะคะ ก็ เอามาให้ดูแบบเต็มๆแบบไม่ตัดเลย แล้วก็ คือเพซซี่ก็ค่อนข้างเสียใจมากเลยนะ เพราะว่า มันมีหลายคลิปมากที่อัดเอาไว้อะ แล้วก็มันก็หายไปในพริบตา ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุ error หรือว่าอุบัติเหตุอะไรนะคะ คือไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยที่ยังคงมีอยู่ มันจะถูกเก็บไว้อยู่ใน วิดีโอทริปนี้ ทุกอย่างเลยที่เป็นคลิปวิดีโอยังคงเหลือ แล้วก็ดีใจมากว่าทำไมมันยังเหลือคลิปเหล่านี้อยู่ ในขณะคลิป วันที่สองมันหายไปหมดเลย คลิปวันแรกก็ ก็หายด้วยนะ แต่ยังหายไม่หมด แต่เพซซี่ถ่ายรูปไว้ มันยัง มันยังไม่ มันยังไม่หาย มันยังมีอยู่อ่ะ เพสซี่ก็ เดชะบุญ ที่ เรายังคงมีสิ่งเหล่านี้ไว้ ถึงยังไงก็ตามค่ะ ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะคะ เราจะไม่ท้อแท้เสียใจ กับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะด้วย อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ถ้าเรามัวแต่เสียใจกับสิ่งนั้น มันก็คงไม่ได้ทำให้ เราทำเรื่องอื่นๆต่อไปได้ ดังนั้นแล้ว เราก็ต้องทำสิ่งที่ยังมีอยู่ให้ดีที่สุดค่ะ และเพซซี่ก็พอเจอเหตุการณ์คลิปวิดีโอที่เหลือเนี่ยมันเสีย เพซซี่ก็รีบ ตัด อัดคลิปนี้นะคะ ลง YouTube เลย ไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ ดิฉันตั้งใจทำคลิปนี้ให้เสร็จแล้วก็โพสต์เลย พอเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกในอนาคต มันอาจจะหายไปอีก ดังนั้น ก็ ทำที่ค่ะ ทำที่ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
จริงๆไม่ใช่เหรอ
ถ้าเราทำไปแล้วแล้วเรามานั่งดูเรารู้สึกยิ้มตาม เราก็มีความสุขแล้วค่ะ นี่ไงค่ะ ที่เหลือมันคือจากนี้ไป จะเป็น ภาพรูปถ่ายทั้งหมดเลยที่เปซี่ถ่ายเอาไว้ เพซี่ขอเล่าเรื่อง ผ่าน ภาพถ่ายนะคะ เขาจัดห้อง ให้ดีมาก แล้วก็ที่ ชอบก็คือดอกสุพรรณิกาค่ะ ดอกไม้ มงคล แล้วก็นี่คือร้านตอนเย็นของวันแรกที่เราไปกินอาหาร ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เพซี่ก็ เก็บภาพเอาไว้ พี่แม็กถ่ายให้ นี่เขาจะมีแบบใครที่แบบอยากจะมากินข้าวหรือว่ามาดินเนอร์กัน ก็ที่นี่เขาก็จะแบบมี พอเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ไปเที่ยวกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว เป็นแลนด์มาร์คที่หลายๆคนนะคะ ก็มาถ่ายรูปกัน จุดนี้จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็จุดชมวิวด้วยค่ะบรรยากาศดีเนาะ อืม ปิ้ว ปิ้ว อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพซซี่มาที่เกาะช้าง เกาะช้างเนี่ยเขาก็มีหลาย location แหละ แล้วก็มาแวะค่ะต้นมะพร้าวต้นนี้ก็ไม่ล้มนะ เขายังคงอยู่ แล้วก็เก็บภาพไปซะหน่อย <laughs> อันนี้ก็แบบให้พี่แม็กถ่ายหลายครั้งแล้วนะ บอกบางครั้งมันก็แบบบางมุมแบบมันก็มืดไง เนี่ยมาอีกร้านหนึ่งเป็นร้านคาเฟ่ อ่า ร้านกาแฟร้านนี้ ก็จะสังเกตว่าจะชอบไปร้านที่มีต้นไม้เยอะ กาแฟเขาก็อร่อยดีค่ะ พี่เจ้าของร้านเขาก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็พักเหนื่อยกัน ก่อนที่จะเดินทางไปต่อ อ้าวหมดแล้ว <laughs> คลิปจบแล้วนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพชซี่ด้วยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย